สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอนทองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หมอนก็มาอัปเดตแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2568 ในเครือข่ายของ AIS นะคะ เป็นระบบเติมเงิน ใครที่ซื้อซิมใหม่ เปิดเบอร์ใหม่ หรือย้ายค่ายมา ก็สามารถสมัครได้ภายใน 7 วันหลังจากที่เราเปิดเบอร์หรือย้ายค่ายสำเร็จแล้วนะคะ ราคาที่หมอนแจ้งเป็นราคาที่รวมภาษีเรียบร้อย และทุกแพ็กเกจนะคะ จะมีการต่ออายุให้อัตโนมัติทุกๆเดือนนานอย่างน้อย 6 เดือนนะคะ บางคนสามารถใช้ได้นานเป็นปี บางคนอาจจะใช้ได้แค่ 6 เดือน แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในราคาแพ็กเกจหรือไม่งั้นเขาก็จะส่งมาในข้อความให้เรารู้ให้เราแจ้งให้เราทราบก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนไปดูรายละเอียดหมอนฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องหมอนทองด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ เรามาดูรายละเอียดกันเลยนะคะว่าในเดือนกันยายนนี้มีแพ็กเกจอะไรที่น่าสนใจบ้าง ซึ่งแพ็กเกจแต่ละแพ็กเกจที่หมอนคัดมาเนี่ยคือหมอนดูแล้วขายดีแล้วก็คุ้มค่านะคะ คือมันคุ้มกับเงินที่เราต้องเสียไปนะคะ แต่ว่าเราต้องมาเลือกเองนะว่าจะเอาราคาขนาดไหนนะคะ แพ็กเกจที่หมอนแนะนำเลยสำหรับคนที่ใช้งานเยอะนะคะ แต่ไม่เน้นโทร อินเทอร์เน็ตอย่างเดียวเลย ไว้เล่นเกมไว้ดูหนังดูซีรีส์อะไรพวกนี้ไม่เน้นโทร ถ้าโทรก็คือโทรผ่านแอปพลิเคชัน LINE หรือ Messenger แต่ถ้าโทรธรรมดาคุณต้องเติมเงินเพิ่มต่างหาก อันนี้จะเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 450 บาทต่อเดือนยังคงอยู่นะคะ ยังสามารถสมัครได้นะคะ 450 บาทตัวนี้ถ้ารวมภาษีแล้วจะอยู่ที่ 482 บาทต่อเดือนนะคะ ได้เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะคะ 10 จิกเลย10 เมกะบิตเลยนะคะ ขอโทษที 10 เมกะบิตไม่อั้นไม่ลดสปีดราคานะคะ 482 บาทต่อเดือนรวมภาษีนะคะ ถ้าใครสนใจสมัครนะคะ ก็เติมเงินให้ครบแล้วกดรหัสนะคะ กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7703 ดอกจัน 87170 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ สำหรับคนที่ใช้งานอินเทอร์เน็ต เน้นอินเทอร์เน็ตไม่เน้นโทรนะคะ แต่ถ้าโทรก็คือโทรผ่าน LINE ผ่านMessenger พวกนี้โทรฟรีอยู่แล้วเนาะ ต่อมาแพ็กเกจที่ 2 ราคา 300 บาทต่อเดือน อันนี้คุ้มลงมาอีกนิดนึงนะคะ จะได้อินเทอร์เน็ตนะคะจำนวน 100 จิก ฟังให้ดีนะคะ 100 จิกต่อเดือน ถ้าใช้เกินนะคะ ถ้าหมดแล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่าใช้เกินนะคะ คือถ้าหมด 100 จิกแล้ว หลังจากนั้นจะใช้ต่อที่ความเร็ว 1 เมกะบิต1 เมกะบิตนี่ก็คือไม่อั้นและไม่ลดแล้ว ใช้จนครบเดือนเลยนะคะ บางคนอาจจะใช้ไปได้ 25 วัน 26 วัน ที่เหลืออีก 4-5 วันเนี่ย คุณจะใช้ที่ความเร็ว 1 เมกะบิตนะคะ แล้วก็เน็ต 100 จิกเนี่ยก็จะแบ่งเป็นเน็ต 5G เต็มสปีดนะคะ ให้มาเลย 20 จิก แล้วก็เน็ตความเร็ว 15 เมกะบิต 60 จิกนะคะ อันนี้คือให้มาเลย แถมฟรีมาให้อีก 20 จิก เป็นเน็ต 5G เต็มสปีด ซึ่งเขาจะส่งมาในข้อความ เราจะต้องกดรับสิทธิ์เอง มีรหัสให้ด้วยนะคะ ในข้อความเราต้องดูด้วยนะคะ โทรฟรีด้วยทุกเครือข่ายเลยนะคะ โทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด 24 ชั่วโมง แต่โทรได้ไม่เกิน 15 นาที ส่วนเกินคิดนาทีละ 1 บาท แล้วบางครั้งเมื่อเราโทรออก มันจะบอกยอดเงินของคุณหมดแล้วไม่ต้องตกใจนะ วางสายก่อน วางสายก่อนแล้วกดโทรใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ บางคนก็บอกว่าทำไมโทรฟรีแล้วทำไมโทรไม่ได้ทำไมต้องให้เติมเงิน มันเป็นระบบตอบรับอัตโนมัตินะคะ เราก็วางสายแล้วกดใหม่อีกทีนึงนะคะ อันนี้หมอนบอกเคล็ดลับเลยนะคะ บางคนก็ไม่เข้าใจเนาะทำไมโทรฟรีแล้วต้องเสียเงินอีกนะ สำหรับแพ็กเกจนี้นะคะ ถ้าใครต้องการก็เติมเงิน 300 บาท แล้วกดรหัสดอกจัน 777 ดอกจัน 9272 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ ต่อมาแพ็กเกจที่ 3 ราคา 250 บาทต่อเดือน ก็ลดลงมาอีกนิดนึง ก็จะได้อินเทอร์เน็ตอยู่ที่ 65 จิก แบ่งเป็นเน็ต 5G เต็มสปีด 10 จิก เน็ตความเร็ว 15 เมกะบิตอีก 45 จิก และเน็ตแถมฟรีมาให้เป็นเน็ต 5G เต็มสปีดอีก 10 จิกนะคะ แพ็กเกจนี้ได้แถมฟรีทุกเครือข่ายเหมือนกันนะคะ โทรฟรีนานครั้งละ 15 นาทีเหมือนกันนะคะ เมื่อใช้งานครบเต็มจำนวน 65 จิก หลังจากนั้นจะใช้ต่อที่ความเร็ว 384K นะคะ แพ็กเกจนี้นะคะ เติมเงิน 250 บาท แล้วกดรหัสดอกจัน 777 ดอกจัน 9284 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ ก็ถูกลงมานิดนึง แต่ยังได้โทรฟรีทุกเครือข่ายก็คือเน้นโทรแล้วก็เน้นอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ ต่อมาแพ็กเกจที่ 4 ราคาเบาๆเลยก็คือ 200 บาทต่อเดือนนะคะ 200 คุณจะได้อินเทอร์เน็ตมาอยู่ที่ 40 จิกนะคะ แบ่งเป็นเน็ตความเร็ว 6 เมกะบิตจำนวน 25 จิกให้มาอยู่แล้วนะคะ เมื่อสมัครเสร็จมีข้อความเข้ามาคุณได้รับเน็ตฟรีอีกจำนวน 15 จิก ให้กดรหัสจุดๆๆให้เรากดรับสิทธิ์ด้วยไม่งั้นคุณจะได้แค่ 25 จิกนะ ถ้าคุณไม่กดนะ กดรับสิทธิ์ได้เน็ตฟรีมาอีก 15 จิกนะคะ ความเร็ว 6 เมกะบิตเหมือนกันรวมแล้วจะอยู่ที่ 40 จิก เมื่อใช้งานครบหมดแล้ว 40 จิก หลังจากนั้นเราจะใช้ต่อที่ความเร็ว 384K นะคะ จนครบเดือนเลย และได้โทรฟรีจำกัดมาแค่ 50 นาทีต่อเดือนนะคะ ไม่ได้โทรมากนะ ถ้าโทรเกินก็ต้องเติมเงินเพิ่มเข้าไปสำหรับโทรนะคะ ไม่งั้นคุณก็ต้องโทรไลน์หรือโทร Messenger โทรฟรีอยู่แล้วเนาะแพ็กเกจนี้ถ้าใครต้องการเติมเงิน 200 แล้วกดรหัสตามนี้นะคะ กดดอกจัน 777 ดอกจัน 2200 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ทั้งหมด 4 แพ็กเกจที่หมอนลงนะคะ เป็นสำหรับคนที่ซื้อซิมใหม่หรือย้ายค่ายมาสมัครภายใน 7 วันนะคะ แล้วก็แต่ละแพ็กเกจจะต่ออายุให้อัตโนมัติเลยนะคะ เติมเงินแล้วมันจะต่อเลย ก่อนจะเติมเงินเข้าไปปิดอินเทอร์เน็ตก่อนนะคะ ค่อยเติมเงินแล้วสังเกตดูว่ามีข้อความที่เสียเงินอะไรไหมให้ไปกดยกเลิกก่อน บางทีเติมเงินเข้าไปปุ๊บ 200 บาทแล้วโดนหัก ค่าข้อความ โดนหักบริการ เกมหรืออะไรไม่รู้ ยอดเงินไม่พอ มันก็ไม่สามารถต่อแพ็กเกจให้เราได้ หายไปแค่ 1 บาท มันก็ไม่สามารถต่อแพ็กเกจให้เราได้ เพราะฉะนั้น ก่อนเติมเงินให้ยกเลิกข้อความ สังเกตดูว่า เราปิดเน็ตหรือยังนะคะ บางทีอาจจะต้องรอก่อนนะคะ เติมเงินเข้าไปปุ๊บ ให้มีข้อความขึ้นมาบอกว่าคุณสามารถใช้งานต่อเนื่องไปอีกถึงวันที่นี้เดือนถัดไปก็คือใช้ได้อีก1เดือนแล้วค่อยเปิดอินเทอร์เน็ตนะคะ บางคนรีบร้อนรีบเปิด ยังไม่ทันได้ต่อเน็ตเลย เขายังไม่ได้ต่อให้เลยอย่างเงี้ยนะคะ มันก็กินเงินของเราไปเลยแล้วเงินหายนะคะ เน็ตก็ไม่ต่อให้อีกนะคะ ต้องเข้าใจด้วยนะ บางคนใช้งานไม่เป็นเอาง่ายๆ คุณไปให้ร้านเขาทำให้เลย ต่อแพ็กเกจเดือนละ 200 ร้านเขาก็จะทำให้เลยนะคะ ถ้าเราทำเองไม่เป็นนะ ถ้าใครไม่เข้าใจสงสัยอะไรก็สอบถามหมอนได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หมอนก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ